ปาติกะสูตร ตอนที่หนึ่ง คำครหาของสุนักขตะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ทีฆนิกาย ปาติกะวรรค
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ บัดนี้หนูพร้อมแล้วที่จะเริ่มศึกษาพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของหมวดทีฆนิกาย หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรแรกในเล่มนี้ ให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรแรกในเล่มนี้มีชื่อว่าปาติกะสูตร เป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาเข้มข้นและน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นเรื่องราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องเผชิญหน้ากับคำกล่าวหาของอดีตสาวกผู้หนึ่ง หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงอุตริมนุสธรรม หรือคุณวิเศษเหนือมนุษย์ที่พระองค์ทรงมีอยู่จริง และทรงเล่าเรื่องราวอันอัศจรรย์เกี่ยวกับกำเนิดของโลก
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วอดีตสาวกผู้นั้นคือใคร และเขากล่าวหาพระพุทธองค์ว่าอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน ในแคว้นมัลละ ในครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อสุนัขตะ ลิชวีบุตร ซึ่งเคยเป็นพระอุปถากของพระองค์มาก่อน ได้ลาสิกขาออกไป และได้ไปเที่ยวประกาศท่ามกลางหมู่ชนในเมืองเวสาลีว่า พระสมณโคดมนั้นไม่มีคุณวิเศษอะไรที่เหนือมนุษย์เลย ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงนั้นก็เป็นเพียงสิ่งที่พระองค์ทรงคิดค้นขึ้นมาเอง ด้วยตรรกะและการคาดเดาเท่านั้น ไม่ได้เกิดจากการตรัสรู้ที่วิเศษอะไรเลย
เป็นคำกล่าวหาที่รุนแรงมากเลยนะคะ แล้วพระพุทธองค์ทรงทำอย่างไรเมื่อทรงทราบเรื่องนี้
เมื่อทรงทราบแล้ว พระองค์ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วทรงชี้แจงความจริงให้ฟัง พระองค์ตรัสว่า สุนัขตะนั้นเป็นคนโง่เขลาที่พูดไปด้วยความโกรธ และยังได้ทรงเล่าถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้สุนัขตะต้องลาสิกขาไป
แล้วสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรหรือคะ
สาเหตุที่แท้จริงก็คือ สุนัขตะนั้นมีความปรารถนาที่จะให้พระพุทธองค์ ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ตนได้ดู แต่พระองค์ไม่เคยรับปากว่าจะแสดงให้ดูเลย เพราะพระองค์ตรัสว่า ดูกระสุนัขตะ เราได้เคยบอกเธอหรือว่า เธอจงมาบวชเถิด แล้วเราจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เธอดู สุนัขตะก็ยอมรับว่าพระองค์ไม่เคยตรัสเช่นนั้นเลย พระองค์จึงตรัสต่อไปว่า เป้าหมายของการแสดงธรรมของพระองค์นั้น คือ เพื่อความสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบของผู้ปฏิบัติตาม ไม่ใช่เพื่อการแสดงอิทธิฤทธิ์อะไร เปรียบเหมือนหมอผู้มีฝีมือ เป้าหมายของหมอคือการรักษาคนไข้ให้หายจากโรค ไม่ใช่การแสดงผาดโผนทางการแพทย์ เพื่อเรียกเสียงฮือฮาฉันใด เป้าหมายของพระพุทธองค์ก็คือการช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากโรคคือกิเลสและความทุกข์ฉันนั้นเหมือนกัน สุนัขตะผิดหวังที่ไม่ได้เห็นการแสดง เขาจึงโกรธและลาสิกขาไป
หนูเข้าใจแล้วค่ะ เขาคาดหวังผิดที่ผิดทางนั่นเอง แล้วพระพุทธองค์ได้ทรงตอบโต้คำกล่าวหาที่ว่าพระองค์ไม่มีคุณวิเศษเหนือมนุษย์หรือไม่คะ
ทรงตอบโต้อย่างชัดเจนเลยโยมวาสนา พระองค์ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ตถาคตประกอบด้วยกำลัง คือพระญาณสิบประการ และเวสารัชญาณสี่ประการ ซึ่งเป็นคุณวิเศษที่ไม่มีใครในโลกจะเสมอเหมือน จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแจกแจงถึงอุตริมนุสธรรมต่างๆ ที่พระองค์ทรงมีอยู่จริง แต่ไม่ทรงแสดงพร่ำเพรื่อ ซึ่งก็คือ อิทธิวิทะ หรือการแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ทิพยโสตหรือหูทิพย์ เจโตปริยญาณ หรือการกำหนดรู้ใจผู้อื่น ปุเพนิวาสานุสติญาณ หรือการระลึกชาติได้ และทิพยจักขุ หรือตาทิพย์ ซึ่งทั้งหมดนี้เราเคยสนทนากันมาแล้วในสามัญญผลสูตรนะ
เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าพระองค์ทรงมีคุณวิเศษเหล่านั้นจริง
ใช่แล้วโยม และที่สำคัญคือ พระองค์ได้ทรงเล่าเรื่องราวในอดีต ที่สุนัขตะเองก็เคยประสบมากับตัว เพื่อยืนยันถึงฤทธานุภาพของพระองค์ เช่น เรื่องที่พระองค์ทรงพยากรณ์ชะตากรรมของปาติกะบุตร ผู้เป็นชีเปลือยได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และเรื่องที่พระองค์ทรงทราบด้วยพระญาณถึงการตายและการไปเกิดในนรกของนักบวชอีกคนหนึ่งชื่อว่ากลารมัชชะ แต่สุนัขตะก็ยังไม่ยอมเชื่อ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าสลดใจไปพร้อมๆกัน ที่แม้จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ถึงขนาดนั้น แต่ก็ยังไม่สามารถละทิ้งทิฏฐิของตนเองได้
ถูกต้องที่สุดเลยโยม และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากที่ทรงชี้แจงเรื่องของสุนัขตะแล้ว พระองค์ยังได้ทรงเล่าเรื่องราวอันอัศจรรย์ เกี่ยวกับอัคคัญญะ หรือกำเนิดของโลกและสิ่งมีชีวิตต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์ ที่อยู่เหนือการคาดเดาของสุนัขตะ ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไป
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องราวกำเนิดของโลกในตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ